ซุนเกี๋ยนพยัคฆ์แห่งกังตั๋งเกิดเมื่อปีค.ศ. 156 ซุนเกี๋ยนในวัยหนุ่มเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในการขี่ม้าและเพลงอาวุธ นิสัยใจคอห้าวหาญเกินคน และมีปฏิภาณไหวพริบเป็นเยี่ยม เล่ากันว่าเมื่อตอนที่เขาอายุ 17 ปี เขาเคยปราบโจรสลัดที่อาละวาดทางตอนใต้ด้วยตัวคนเดียว ความสามารถของเขาเป็นที่เลื่องลือ และได้รับการยอมรับจากราชสำนัก จึงได้แต่งตั้งเขาเป็นผู้บังคับบัญชาการทหาร จากนั้นได้เกิดการลุกฮือของโจรโพกผ้าเหลือง ซุนเกี๋ยนถูกส่งให้ไปปราบ ซึ่งซุนเกี๋ยนก็ได้แสดงผลงานในการปราบโจรโพกผ้าเหลืองเป็นที่เลื่องลือ ทางราชสำนักจึงได้ทำการแต่งตั้งให้เขาเป็นผู้ว่าราชการเมืองเตียงสา จากนั้นในปีค.ศ. 189 ตั๋งโต๊ะก่อรัฐประหารทำการยึดอำนาจจากราชสำนัก เหล่าขุนศึกทั่วแผ่นดินจึงรวมตัวกันเป็นกองทัพพันธมิตรเพื่อปราบทรราช ซุนเกี๋ยนเป็นหนึ่งที่ได้รับการเข้าร่วมกับกองทัพพันธมิตร ซุนเกี๋ยนนำกองทัพเดินขึ้นมาจากตอนใต้ และสามารถเอาชนะต่อทัพของตั๋งโต๊ะมาได้ตลอดทาง จนชื่อของเขาเป็นที่ยำเกรงไปทั่ว อ้วนเสี้ยวผู้นำแห่งพรรคพันธมิตรได้สั่งให้อ้วนสุดคอยช่วยเหลือซุนเกี๋ยนโดยทำหน้าที่เป็นทัพหลังดูแลเสบียงให้ เพราะทัพของซุนเกี๋ยนได้รับมอบหมายให้เข้าโจมตีอีกเส้นทาง แต่อ้วนสุดนั้นอิจฉาที่ซุนเกี๋ยนทำผลงานได้มากมาย จนเรียกว่าเกินหน้าเกินตา และอาจกล่าวได้ว่าซุนเกี๋ยนจะเข้าเมืองหลวงได้ก่อนใคร ดังนั้นจึงแกล้งไม่ยอมส่งเสบียงช่วยเหลือ จนสุดท้ายทัพของซุนเกี๋ยนก็ต้องพ่ายแพ้ เรื่องที่อ้วนสุดไม่ส่งเสบียงนั้น น่าคิดว่าอาจจะเป็นคำสั่งของอ้วนเสี้ยวมาอย่างลับๆว่าให้หาทางขัดขวางไม่ให้ซุนเกี๋ยนเข้าเมืองหลวงก่อนใคร เพราะยามนั้นบารมีและเกียรติภูมิของซุนเกี๋ยนมีมากพอ ถึงขนาดที่สามารถตั้งตนเป็นฮ่องเต้เลยก็ได้ ซุนเกี๋ยนโกรธจัดที่อ้วนสุดไม่ยอมส่งเสบียงมาช่วยทั้งที่ตกลงกันไว้แล้ว แต่เมื่อนำเรื่องนี้เข้าไปโวยในที่ประชุมของทัพพันธมิตร อ้วนเสี้ยวกลับไม่ยอมลงโทษอะไรอ้วนสุด ซุนเกี๋ยนจึงเริ่มรู้ท่าแท้ของเหล่าขุนศึกในทัพพันธมิตร ดังนั้นเขาจึงนำกองทัพของตนแยกออกมาทำการโดยอิสระ โดยรับหน้าที่เป็นทัพหน้าของทัพพันธมิตร จากนั้นหลังศึกที่ด่านฮูเลา ซึ่งผลก็คือสามารถเอาชนะทัพของลิโป้ แต่โดยรวมทัพของตั๋งโต๊ะก็สามารถยันทัพพันธมิตรไว้ได้ ตั๋งโต๊ะจึงทำการสั่งเผาเมืองหลวงลกเอียงและย้ายไปอยู่เมืองเตียงฮันแทน แต่แทนที่จะไล่ตามทัพของตั๋งโต๊ะไป ทัพพันธมิตรกลับตั้งค่ายอยู่ที่นอกเมือง ปล่อยให้โจโฉนำกองทัพไล่ตามไปคนเดียว และต้องถูกเล่นงานจนพ่ายแพ้ยับเยิน ส่วนซุนเกี๋ยนนั้นนำกองทัพของตนเข้าเมืองหลวงลกเอียง ที่ถูกเผาทำลายเสียหายยับเยิน และได้ทำการบูรณะซ่อมแซม ซุนเกี๋ยนได้ใจของปวงประชาเป็นมากสำหรับการกระทำครั้งนี้ เพราะไม่มีขุนศึกของทัพพันธมิตรคนใด คิดจะช่วยเหลือชาวเมืองลกเอียงในสภาพที่บ้านเมืองถูกเผา และปล้นชิง มีเพียงซุนเกียนขุนศึกจากแดนใต้เท่านั้นที่ยื่นมือเข้ามาช่วยพวกเขา ประวัติศาสตร์ให้การยกย่องการกระทำของซุนเกียนครั้งนี้มากแต่ในที่สุดก็เกิดรอยด่างขึ้นเพียงเพราะคำว่าอำนาจตัวเดียวนั่นก็คือระหว่างที่ซุนเกียนได้ทำการซ่อมแซมวังหลวงที่ถูกเผานั้นเขาได้บังเอิญพบ ตาหยกประจำฮ่องเต้ซึ่งตาหยกนี้คนจีนสมัยก่อนถือว่าเป็นของวิเศษประจำตัวของฮ่องเต้หากใครได้ครอบครองผู้นั้นจะมีวาสนาได้เป็นใหญ่ในอนาคตมันเป็นเรื่องความเชื่อบารมีซุนเกียนเมื่อได้ตาหยก ก็เกิดความทะเยอทะยานขึ้นในใจและเกิดความคิดที่จะตั้งตนเป็นใหญ่ขึ้นในแผ่นดินดังนั้นจึงยุติการซ่อมแซมเมืองหลวงและตัดสินใจนำกองทัพยกกลับยังแดนใต้เพื่อเตรียมการใหญ่สำหรับอนาคต สุดท้ายซุนเกียนก็ไม่ได้ต่างจากขุนศึกคนอื่นฝ่ายอ้วนเสี้ยวได้ข่าวว่าซุนเกียนได้ค้นพบตราหยกจึงส่งคนมาสอบถามและให้ซุนเกียนมอบตราหยกออกมาโดยอ้างว่าตราหยกเป็นของสูงซุนเกียนไม่ควรเก็บไว้แต่ซุนเกียนกลับบอกว่าตนไม่ได้เอาไปจนถึงขั้นสาบานไว้หากพูดเท็จขอให้ตายด้วยคมอาวุธซึ่งสุดท้ายแล้วอ้วนเสี้ยวก็ต้องยอมให้ซุนเกียนยกทัพกลับไป แต่เขาก็ยังเจ็บแค้นซุนเกียนอยู่จึงส่งจดหมายไปแจ้งให้เล่าเปียวเจ้าเมืองเกงจิ๋วให้ยกทัพไปสกัดซุนเกียน เกี่ยวกับเล่าเปียวนี้ต้องขอบอกเขาเป็นคนที่ใช้ไม่ได้อย่างมากทั้งที่เหล่าขุนศึกทั่วแผ่นดินต่างตอบรับที่จะร่วมกันปราบต่างโต๊ะแม้ว่าจะมีจุดประสงค์แอบแฝงแต่นั่นก็คือเป็นการยอมทำเพื่อชาติเล่าเปียวเป็นเจ้าเมืองเกงจิ๋วซึ่งเป็นเมืองใหญ่แทนที่จะเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วยกลับเลือกที่จะอยู่เฉยๆเคยมีคนแก้ตัวให้เล่าเปียวว่าไม่อยากให้ทหารไปตายอย่างเปล่าประโยชน์หรือเพราะเขามองว่าทัพพันธมิตรไม่จริงใจต่อกันนั่นเป็นคำแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้นเพราะเมื่ออ้วนเสี้ยวมีจดหมายแจ้งให้เขาสกัดทัพของซุนเกียนที่มีข่าวลือว่าครอบครองตาหยกเขากลับเลือกที่จะทำโดยไม่ลังเลเล่าเปียวก็คือขุนศึกคนหนึ่งที่มีใจทะยานอยากจะชิงแผ่นดินเพียงแต่ไม่อยากจะลงแรงเท่านั้นซึ่งหากว่ามีทางลัดอะไรอื่นที่จะทำให้เขาได้ผลประโยชน์เขาก็จะทำดังเช่นกรณีส่งทัพไปสกัดทัพของซุนเกียนในครั้งนี้ซุนเกียนเจ็บแค้นเล่าเปียวมากลีกงคาดเส้นทางการเดินทัพของซุนเกียนออกจึงจัดพลธนูซุ่มไว้เมื่อพบซุนเกียนเดินทางมาจึงสั่งให้ทหารระดมธนูใส่ในที่สุดนักรบผู้ยิ่งใหญ่อย่างซุนเกียนก็ต้องสิ้นชื่อไปจากโลกโดยวัยเพียงแค่37ปี ซึ่งเคยมีคนกล่าวไว้ว่าหากซุนเกียนยังไม่ตายไม่แน่ว่าแผ่นดินนี้อาจจะตกเป็นของเขาไปแล้ว เพราะผู้นำของอีกสองก๊กก็คือเล่าปี่กับโจโฉในเวลานั้นคนหนึ่งเป็นเพียงแค่เลขาธิการของทัพพันธมิตรซึ่งมีทหารในมือเพียงแค่ 5,000 คน อีกคนหนึ่งก็เป็นแค่นายอำเภอเมืองผิงหยวนที่อยู่ใต้สังกัดของกองซุนจ้านในขณะที่ซุนเกียนตอนนั้น เป็นถึงเจ้าเมืองเตียงสาที่มีอิทธิพลบารมีครอบคลุมน่านน้ำทางตอนใต้และยังมีกำลังทหารและเหล่าแม่ทัพที่มีฝีมือเข้มแข็งขนาดว่าสามารถเป็นทัพหน้าให้แก่ทัพพันธมิตรในการต่อสู้กับต่างโต๊ะได้ และการที่เขาเป็นคนในตระกูลซุนที่สืบเชื้อสายมาจากซุนวูก็ทำให้เหล่าขุนศึกทั่วแผ่นดินให้ความยำเกรงสรุปแล้วเรียกได้ว่าขณะที่เล่าปี่และโจโฉกำลังเริ่มนับหนึ่งซุนเกี๋ยนได้พุ่งไปอย่างน้อย 3-4 ขั้นบันไดของการแย่งชิงแผ่นดินแล้วน่าเสียดายที่เขาตายไปก่อนไม่เช่นนั้นประวัติศาสตร์ยุคสามก๊กอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอีกเยอะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ